คลิปนี้มีคำหยาบจำนวนมาก เนื่องจากตัวผมและทวิชกับไนท์เพิ่งได้มารวมตัวเล่นกันในรอบเดือนกว่าๆซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกมากสนุกจนเกินคำบรรยายและต้องหลุดคำหยาบออกมาหลาย ๆ ครั้ง ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบคำหยาบ สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนโอเคในเรื่องของคำหยาบ สามารถไปรับชมต่อได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมลดเสียงนะ เพราะว่ามันมีเสียงทุกอย่างเป็น inner มาเต็มมากเลย โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันไป
โดนแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยทวิตไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้ทวิตสู้คนเดียวอะนะ
เจ็บเออสวย
เฮ้ยเลดมันจะล้มมันอ่ะเลดอ่ะ
ใช่เหรอเสือกมายิงกับกูอีกเหรอวะ
เห็นไหมล่ะ
ฮะ
เอาไป
รัน
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
อะมึงเหรอมึง
ใครจะ
ไอ้นายจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ตั้ง
เออ มันยิงทะลุกำแพงอ่ะเมื่อกี้
ไอ้ซื้อกูกดยาแป๊บ กูพร้อมแล้วเพื่อนอ่ะ เย็นแค่ระเบิดนะ มันมี red dot อยู่ไม่มีคนเอาจริงเหรอ กูรู้แล้วไอ้เหี้ยสาเหตุก็คือมึงเป็นคนกระโดดไอ้สัตว์
บ้า
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรจะเหี้ยเลยสัตว์ เอาไอ้เหี้ยนี่คนนึงอ้า ไอ้เหี้ย
อะไร มันชนได้ด้วยเหรอ
มันน่าจะชนเฉพาะแนวตั้งได้มั้ง
เจมส์วิ่งเข้ามาหามึง
ดาว
อยู่ข้างในนู่นตัวหนึ่ง
ตัดแตกสวยเก็บเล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 ยกระม่วงกระม่วงเอ้ยเป็นกระท้องกระท้องเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
โอเค ไม่ใช่ที่หนึ่งนะ
กระม่วงสองนัด เนื้อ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 
แตก
ดอบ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 
มันเอา airdrop อ่ะ มันเอา airdrop อ้าวมัน drop ลงล่างแล้ว
โดดลงเลยโดด
ใช่ใช่ใช่
เก็บ
โดดลงเลยโดดลงเลย
กูไม่ไอ้ทวิตเอาโอเค
สองทีมว่ะ
อีกที่หนึ่ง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  ก่อแตกครับพี่เนื้อ
อะไรวะ
วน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 กลับเข้ามาแล้ว สวย ไหนวะ เอ้า
อัปเปอร์คัต
เย็ดเคจมดินว่ะ ก็มารอดักเราแน่เลยเฮ้ยกล่องอยู่นี่
เนี่ย
คริปโตปะเฮ้ยเฉย
ใช่ใช่ กล่องทองตัวไอ้เชี่ยไม่มีระเบิดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยตากูอย่างไวเลยไอ้สัส
ไอ้เชี่ยมัน hitbox เท่าไหร่กันแน่วะสวย โอ้โหถ้ามี
ไอ้เข้าหัวเกาะทองเหรอ
nade นี่บ้านมันถล่มแน่
เกาะทองเหรอวะ
กอดทองตัวหนึ่งตัวข้างบนอ่ะนะ
เออ
กอดม่วงสองนัด
ซิปไลน์ลองไป กอทองหัวแตก
ตอบตัว
มันอยู่ข้างหลัง
ก่อแตก ดาวตัว
โอ้โห
ก่อม่วง สองนัดอ๋อมันอยู่ข้างในหมดเลย
<laughs> ไม่กลัวอะไรเลย
ไหนใจเย็น ข้างล่างไหนข้างล่างไหน ข้างล่าง
เอ้ยชีเบอร์เกอร์
เย้กูลง
เฮ้ย
ตายแล้ว
มาว่ะ
ไอ้ไหนไหน เอ้าไอ้เชี่ยตอนแรกมันอ่อยไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ย
ไอ้เชี่ยตอนแรกมันต่อยมึงอ่ะกูก็นึกว่ามันอ่อย
ไอ้มึงไม่กลัวเลยไม่กลัว skill อะไรก็ฝันเลย
โชคดีที่มันเดินออกจากบ้านหมดนะ ไม่ใช่ไทวิทนี่หว่าไอ้ไหนกำลังไป
โอ้โห สองตัวตัวเดียวนี่หว่า
เหนียวไว้เหนียวไหนเหนียวไว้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 ชุบได้เหนียวไว้ชุบไอ้ไหนชุบได้เหนียว
มันมาโดนระเบิดกู
เหนียวไว้ไหนกูชุบได้เหนียวไว้ไหนชุบได้เหนียวไว้ไหนชุบได้
ตายแล้วเออ
ชุบได้ไหนเหนียวไว้กูชุบได้ เฮ้ยโอ้โห
แล้วของมันเพื่อนของมันเพื่อนของมัน
อะไรเหนียวกูเหนียวได้ไหน ล้มใหม่ได้อีกรอบนึงล้มใหม่ได้อีกรอบนึงเหนียวได้
ลมไม่ครับ อย่า
เหนียวได้เหนียวได้สวย ข้างบนข้างบนข้างบนไอ้ไหนข้างบน เอาละ
เข้ามาเฮ้ย
ไอ้ไหนเข้ามา
ลองมาโดดชาร์จด้วย
จำยาแป๊บเหนียวไว้เหนียวไว้เย็บจำยาแป๊บนึงเหนียวไว้เหนียวไว้
เข้าไม่ได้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 ไอ้เจมส์เข้าไม่ได้
ไอ้ไหนต้องเข้าประตูกูไหน
ไอ้เหี้ย
ไปทวิต
ไอ้เจมอีกที่นึงอยู่ข้างบนเหรอ
หิวยาก่อนได้หิวยาก่อนได้
มันลงมาแล้ว
อันนั้นเดียวทวิตเหนียวสวย
ไอ้นี่สองตัว ทุกคนอยู่
ไอ้ทวิตอันนั้นลงมาไหน
ไอ้เจมส์ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มึงควงทำไม
เป็นพระเอกเลยนะ ไอ้เชี่ยมันใช้มอสบิกกระโดดมาเป็นพระเอกว่ะ โอ้
ก่อแตกทวิต สวย ตรงไหนไว้ไหนในนี้เหรอหลังหินนี่เหรอ
โอ้ย โอ้โหโดน
ไอ้ไหนกูเหนียวได้ไอ้ไหนกดแค่กดบาเรียไว้แค่กดบาเรียไว้ตลอดเวลา
แล้วกูจะรอดจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร
ล้มใหม่ ล้มใหม่อีกรอบนึง
โอ้โห
ล้มใหม่อีกรอบนึงรอดได้
ยากยาก
ช่วยชีวิตช่วยชีวิตช่วยชีวิต
ได้อยู่เพื่อน
ไหนเดี๋ยว สแกนลงบังเกอร์ เฮ้ยไอ้เชี่ย
มีของเล็ก โอ้โห
เอาสั่นเจ็บหรอ
หาย
ไม่ ผมหาไม่เจอ
หมอใช่ไหมหมอใช่ไหม โอเคสวย
ไอ้เชี่ย
แต่
มาอีกมาอีก
เอ้ยเอ้ยติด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 โอ้โห โอ้โห
ไอ้ทวิตกดยาไปทวิต
ต่อทองโซ่ทอง แต่
โอ้ไอ้ไหนไอ้ไหนมึงล้มเหรออ๋อ
This is America.
เอาไม่ทันละตรงนี้แหละ <laughs> ไม่งั้นไม่ทันแน่เก็บของไม่ทันแน่
อ่า ข้างใน
เฮ้ยไอ้ทวิตมันอยู่ข้างบนว่ะ
ข้างในมี
ไอ้เชี่ยมันต้องบวก เดี๋ยวต้องชุบรอ เฮ้ย
แล้วขึ้นมาข้างบน
ก็ไอ้ข้างในบ้านมีของเล่นอยู่นะ
อ่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวซ้ายฮะ
มันอยู่ตรงสลิงสลิงขึ้นขวามือ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยกูโดนเสียเลือดอีกแล้ว
มีโดนสเนเบเน่นะ
มันกูไม่ถูกกับคาร์เบอร์เลยว่ะ นั่นอยู่นั่นระวังคาร์เบอร์ใส่นะ
โอ้ยังอ่อนไหมหนึ่ง ว่าวงมาไม่ดี
เชี่ยคาร์เบอร์ทิปเทคแล้วก็
ไม่สวยละ
เฮ้ยเจอ ก่อฟ้าก่อฟ้าก่อฟ้า มึงได้ดิทวิต มึงเก่งกว่ามันอะ
สามตัว
ก่อแตกก่อแตก ดาวตัวดาวตัวดาวตัวได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
โอเคได้เปรียบแล้ว
รับทราบ
เฮ้ยเจมันโดด
โดนไหนวะ
ข้างบนข้างบน
แต่เพื่อนไหนไหวอยู่แล้วมึง
อยู่
สวยเด้เอ้ย
โหดจัด
ไอ้ห่าเอ้ย
โหดจัด
ตัวรอดกระสุนเคเบิลจัดๆต้องแชมป์ว่ะเย้ลื่นจังครับอยากเล่นแต่แม่ไม่ให้เล่นน่ะดูผมก็ได้ไม่เป็นไรดูผมแล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพเห็นแล้วใจมันขึ้นอ่ะไปเล่นบ้างดีกว่าไปไปไปใครเปิดคอมเล่นได้ไปเล่น ไอ้ไหนวะไอ้ไหนวะโหดเกิน